MAYA ONTOur สกู๊ป MAYA ONTOur ของเราวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาต้องบอกว่ายังอยู่กับหนุ่มโทนี่แหละแต่ว่าเราจะไปงานบวงสรวงเลยนะคะกับละครเรื่องบุษบาลุยไฟนี่แหละค่ะแม่นักแสดงคับคั่งจริงๆนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามีใครบ้างค่ะ วงการบันเทิงไทยคึกคักมีสีสันขึ้นมาให้ใจชื้นเลยเลยค่ะเปิดโอกาสให้พวกเราทุกคนได้ไป on tour แล้วก็เลาะรั้วส่องบรรยากาศในงานอีเวนต์และก็กองถ่ายต่างๆกันรัวๆเลยนะคะอย่างล่าสุดนี้ค่ะไทย พี บี เอส ค่ะได้ร่วมมือกับ เจ เอส แอล Global Media จัดงานบวงสรวงเปิดกล้องละครอิงประวัติศาสตร์แห่งปีนั่นก็คือบุษบาลุยไฟบทประพันธ์และก็บทโทรทัศน์โดยคุณปราณประมูลนะคะผ่านฝีมือการกำกับของศิลปินชั้นครูสาขาศิลปะการแสดงอย่างครูช่างชนประคันจันเรืองค่ะ โดยมีสองนักแสดงนะคะที่น่าจับตามองก็คือโทนี่รากแก่นที่มาพบกับเฌอปรางอารีกุลนะคะหรือว่าเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะสาวเก่งมากความสามารถที่ก่อนหน้านี้เธอเคยมีผลงานหนังและก็ซีรีส์ดังๆนะคะมาหลายเรื่องแล้วดังนั้นคือการมาแสดงนะคะเป็นการแสดงฝีไม้ลายมือเป็นครั้งแรกของละครกับคุณร่วมด้วยเต๋าสมชายค่ะคุณณัฐเทพหัสดินคุณกิกดนัยคุณพิมพิมพันธ์ลูกว่าพิจิกาฟาริดาวันเลอร์น้องมากิอติลาอาเธอร์และทัพนักแสดงอีกคับคั่งที่มาร่วมงานกันในละครเรื่องนี้นะคะซึ่งเป็นงานเรื่องแรกที่เรียกได้ว่ามาลงละครเรื่องแรกเฌอปรางก็เจอโจทย์หินเลยทีเดียวค่ะเพราะบุษบาลุยไฟนั้นเป็นละครพีเรียดอิงประวัติศาสตร์ยุคต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะคะ ว่าด้วยเรื่องราวของแม่ลำจวนค่ะสตรีผู้มีความคิดมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแตกต่างจากสตรีร่วมยุคร่วมสมัยทั่วไปเมื่อเกือบสองร้อยปีก่อนเธอมีความใฝ่รู้ใฝ่เรียนและก็มีความสามารถด้านบทกวีและมีความสามารถและเธอยืนหยัดต่อสู้เพื่อได้เดินเคียงบ่าเคียงไหล่บุรุษอย่างเสมอภาคโดยเอาชีวิตและความฝันเป็นเดิมพันและในวันบวงสรวงนะคะก็มีนักแสดงมารวมตัวกันเกือบครบทีมเลยละค่ะพร้อมทำพิธีไหว้บวงสรวงกันที่ศาลพระพรหมของไทย พี บี เอส และเมื่อจบช่วงพิธีเหล่านักแสดงก็ร่วมให้สัมภาษณ์ถึงผลงานเรื่องนี้กับบรรยากาศที่เป็นกันเองเลยโดยพี่โทนี่นะคะพระเอกของเรื่องก็ชมเฌอปรางแบบจัดเต็มเลยละค่ะจะชมว่าอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ Exclusive จากพี่โทนี่กันค่ะ
เฌอปรางนี่ผมเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นละครเรื่องแรกของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
เราเรามีโอกาสได้ไปเวิร์กช็อปกันผมรู้สึกว่าเขามีเขามีความสามารถ
ค่ะ
พิเศษเยอะมากครับก็โหเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงได้
อืม
shine แบบ
อืม
เบอร์นี้อะไรเงี้ยครับเพราะว่า เขาอายุเท่าไหร่เองนะแบบยี่สิบเออผมมองย้อนกลับไปตอนตัวเองยี่สิบนี่คือ
ยี่สิบต้น
<laughs> เราแม่งทำอะไรไม่เป็นเลยอะอะไรเงี้ยเออแต่แต่คือเขาแบบเก่งเก่งมากเลยครับอาจจะมีประสบการณ์เรื่องการขึ้นเวทีอะไรเงี้ยทำให้แบบ energy เขาแบบ
ๆค่ะ อืมอืม
มาแบบส่งถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ความเข้าใจในตัวละครอะไรเงี้ยเราก็มองย้อนกลับไปตัวเองยี่สิบแบบโห
ค่ะ อืม
ตอนเราเล่นเริ่มเล่นแรกๆก็ยี่สิบเจ็ดแล้วมั้งเรายังแบบ
ค่ะอืมอืม
ง่อยๆเลยแบบไม่เข้าใจอะไรเลยอะไรเงี้ยแต่เขายี่สิบแล้วละครเรื่องแรกด้วยอ่ะเขาทำได้ดีมากครับเพราะบทเขาก็ไม่ง่ายนะครับ
อืม ใช่ใช่ตัวเป็นตัวนำด้วยเนาะ
เขาเหมือน ใช่เขาต้องต้องโฮทั้งเรื่องด้วยแล้วก็เอ่อการการที่เขาจะต้อง
ค่ะ
ตัวละครลำลำจวนใช่ไหม
อืม
จำชื่อเออลำจวน
ลำจวนอืมใช่
เขาเขาจะชอบ อ่ากลอนใช่ไหมฮะน้องเขาก็ต้องไป ฝึกฝนการพูดกลอน แต่แต่เราไปเจอกับ acting coach ครูดาวเงี้ยเขาไม่อยากให้การพูดกลอนเป็นเหมือนการท่องจำแต่เป็นเหมือนความรู้สึกออกมาในทุกคำทั้งๆที่คำภาษาแบบ ขนาดเราที่ว่าเราเราอายุมากแล้วเรายังรู้สึกภาษายากเลยอะเขาแบบเป็นเด็กวัยรุ่นน่ะเขาแบบต้องมาเจอภาษายากๆแบบเนี้ยแล้วก็เป็นกลอนด้วยเป็นแบบ เราโอ้โหแบบ ของเราดูง่ายไปเลย <laughs> แต่เจอของน้องเขาของเราดูง่ายไปเลยฮะเออ
คือฮกเลยจุดนี้
เจ๋งเจ๋งจริงครับเจ๋งจริงครับก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้ร่วมงานกับทั้งแบบเอ่อรุ่นเก่าแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่เก่งอะไรเงี้ยครับ
คุณผู้ชมคะเตรียมพบกับความสนุกครบรสแฝงสาระแทรกเกร็ดความรู้นะคะ และก็วิถีชีวิตของผู้คนในอดีตที่จะสร้างความอิ่มเอมให้กับผู้ชมได้ทางช่องไทย พี บี เอส ซึ่งตอนนี้นักแสดงก็เวิร์กช็อปกันไปเรียบร้อยแล้วละค่ะ คราวนี้ก็เริ่มเร่งเครื่องเตรียมถ่ายทำการอีกไม่นานเกินรอคงจะได้รับชมกันนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามด้วยเพราะว่าแหมทุกคนก็ตั้งใจเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงทีมงานผู้จัดผู้กำกับนะคะหรือว่าผู้เขียนเรื่องนี้ก็ตามนะคะคุณผู้ชมติดตามได้สำหรับบุษบาลุยไฟค่ะ
MayaOnTour